ท้องนี่
ตอนนั้นหนูเริ่มที่ฝากครรภ์ครั้งแรกอะค่ะท้องได้ประมาณ10
ค่ะ
วีคค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไปทำการฝากครรภ์ที่โรงพยาบาล นั้นปกติเลยจน
ค่ะ
โรงพยาบาลแนะนำให้มีการตรวจคัดกรองดาวน์ซินโดรมเบื้องต้นหนูก็ตัดสินใจว่าตรวจค่ะ
อืม อืมอืม
พอตรวจไปแล้วประมาณ1สัปดาห์โรงพยาบาลโทรมาแจ้งผลว่าผลเลือดที่ตรวจไปอ่ะอัตราเสี่ยงในการเป็นดาวน์ซินโดรมของลูกหนูอ่ะสูงมากก็เลยให้หนูกลับมาเจาะน้ำคร่ำ
อืม อืม
ในวันที่3ตุลาคม
อืม
แต่ว่าก่อนที่หนูจะเจาะน้ำคร่ำอะค่ะหนูมีการติดต่อตรวจขอตรวจนิป
อืม
ก็คือการตรวจโครโมโซมของเด็กผ่านคลินิกเอกชน
อืม NI อะไรนิดเนี่ย
NIP ค่ะนิป
นิดนะ
ค่ะ
คือแล้วเราอยากจะตรวจของตัวเองด้วยใช่ไหม
แล้ว ใช่ค่ะ
อ่า
หนูก็เลยตัดสินใจตรวจ
ตรวจกับโรงพยาบาลกับอะไรเอกชน
กับคลินิกเอกชนค่ะ
ซึ่งเขาจะมาตรวจให้เองใช่ไหมอ่า
ใช่ค่ะเขาจะเดินทางมาตรวจให้เราเลยรอผลประมาณ1 สัปดาห์
อืม หนึ่งสัปดาห์ค่ะ
แล้วจนวันที่ โรงพยาบาลนัดอ่ะหนูก็ไปตามนัดค่ะเพื่อจะไป
วันที่สาม
วันที่3ตุลาค่ะเพื่อจะไปชี้แจงกับหมอว่าเรามีการตรวจขอตรวจนิปไปให้รอผลนิปได้ไหมหนูไม่อยากเจาะน้ำคร่ำ
อืม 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 อืม
หมอก็บอกว่าไม่ได้ค่ะ
อืม
อัตราเสี่ยงของลูกหนูอ่ะสูงมาก1 ต่อ 40ก็คือโอกาสที่ลูกหนูจะเป็นดาวอะค่ะเด็ก40คนเกิดมาลูกหนูต้องอาจจะเป็นดาวได้หนึ่งในนั้น
อืม อืม อืม
หนูก็เลยตัดสินใจว่าถ้าเสี่ยงขนาดนั้นหนูก็เจาะก็ได้ค่ะ หนูก็เลย
แม่แต่เขาบอกเราขอไม่เจาะใช่ไหม
ตอนแรกหนูขอว่าหนูขอไม่เจาะขอเลื่อนเจาะได้ไหม
เออแล้วเขาว่าไง เออ
หมอเขาบอกว่าไม่ได้ค่ะ
อืม
ต้องเจาะภายในสัปดาห์นี้ถ้ามาสัปดาห์หน้าก็คือไม่เจาะแล้ว
อืม
ถ้าไม่เจาะก็คือลูกคุณมีโอกาสเป็นดาวน์ซินโดรมสูงมากคุณก็ตั้งครรภ์ต่อไป
อืมจากนั้นหมอก็เลยเจาะให้
หนูก็เลยตัดสินใจว่าตกลงว่าเจาะ พอเจาะกลับมาแล้วอะค่ะ หลังเจาะ2 ชั่วโมงหนูก็มีน้ำคร่ำไหลมาตลอดเลยแบบซึมมาบ้าง
ก็เรียกว่ารั่วเหรอ
ใช่ค่ะเขาเรียกว่าถุงน้ำคร่ำรั่ว
อืม
แล้วพอหนูก็ปฏิบัติตามที่หมอแจ้งหมดเลยก็คือให้นอนเฉยๆหนูก็นอนนิ่งๆจน
ค่ะ
วันที่4เช้าวันรุ่งขึ้นนะคะหนูก็มาเปิดเอกสารแม่และเด็กเล่มชมพูของแม่และเด็กอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันไหนอ่ะอันนี้เหรอ
ใช่เปิดสมุดเล่มนี้ดู
อืม อืม
พอเปิดมาค่ะเอกสารแผ่นที่ 2มันไม่ใช่ชื่อหนู
นี้
ก็คือเป็นชื่อบุคคลอื่นที่แนบมา
อ้าว อืม คือเอกสารนี้เป็นเอกสารอะไร
เป็นเอกสารใบ ผลเลือดคัดกรองดาวน์ซินโดรมค่ะ
อ่ะถือได้ ผลเลือดแล้วเป็นชื่อตรงเราดูตรงไหนว่าไม่ใช่ชื่อเรา
บนสุดเลยค่ะ surname ใช่ชื่อไม่ใช่ชื่อหนู
เป็น เป็นชื่อคนอื่น
เลขบัตรประชาชนก็ไม่ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็คือเอกสารที่เป็นดาวน์ซินโดรมใช่ไหมที่เสี่ยงต่อดาวน์ซินโดรมที่ตรวจเลือดผลการตรวจเลือดใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้คือผลเลือดที่หมอแจ้งเลยคือ1
อืม
ต่อ 40คน
อืมค่ะ
แล้วซึ่งผลเลือดใบเนี้ย อายุเขาค่อนข้างสูงจึงจำเป็นต้องตรวจแบบที่หมอแจ้งก็คือ
อืมอายุเท่าไหร่อะเขา
42 ปีค่ะ
สองแล้วเราเท่าไหร่
32 ปีค่ะ
32ใช่ไหม แล้วก็แปลว่าสรุปว่ายังไง
สรุปก็คือพอหนูเดินทางเรา
แปลว่าเขาให้อะไรผิด
สรุปว่าผลเลือดใบนี้ผิดตั้งแต่แรกตั้งแต่ที่โทรมาแจ้งเลยว่าผลคุณแม่เสี่ยง
อืม
จนวันที่หนูเดินทางไปตรวจจนที่หมอเจาะก็คือไม่ได้มีใครทวนชื่อหนูเลยหนูต้องแจ้งก่อนว่าตอนที่เรียกหมอเรียกเข้าห้องตรวจอะค่ะที่โรงพยาบาลเนี้ยแผนกเนี้ยเขาจะไม่ได้เรียกเป็นชื่อนามสกุลเขาจะเรียกเป็นแค่คิวค่ะ
อืม
ว่าคุณคิวเท่าไหร่หมายเลขที่เท่าไหร่ก็เลยไม่มีใครได้ทวนชื่อกับนามสกุลหนูเลย
หมายเลข อืม อืมเพราะฉะนั้นใบนี้ก็เลยเป็นใบของคนอื่น
ใช่ค่ะเป็นใบของคนอื่นที่คุณหมออ่านผลคนอื่นมาแล้วคิดว่าเป็นหนู
และ อ๋อแล้วก็เลยเอาเข้าไป เจาะ
ก็เลยจำเป็นต้องเจาะน้ำคร่ำก็คือเหมือนหมอเขาบอกผลผิดคนอ่านผลผิดคนก็เลยจำเป็น
น้ำค่ำ และผลของเราเป็นยังไงผลจริงๆอ่ะ
ผลจริงๆของหนู1:3,900ซึ่งไม่มีอัตราเสี่ยงแล้วก็อายุหนู32ปีไม่จำเป็นต้องเจาะน้ำคร่ำค่ะ
ก็คือผลของเราเป็นยังไงปกติ
เป็นปกติค่ะแล้วผลนิปออกมาก็คือลูกหนูโครโมโซมปกติทั้ง23คู่ ไม่มีอะไรผิดปกติ
คือเราไปตรวจข้างนอกพิเศษก็ปกติใช่ไหมอืม
ใช่ก็ปกติค่ะ
ค่ะแล้วหลังจากนั้นหลังจากเราทราบแล้วเราทำไงเราทราบว่าไม่ใช่ชื่อเราแล้วไปทำไง
หลังจากทราบวันที่4วันที่5หนูก็เดินทางกลับไปโรงพยาบาลเลยแต่เช้าเลยค่ะว่า
อืม อืม
โทรเดินไปแจ้งหน้าเคาน์เตอร์สูตินรีว่า
อืม
เอกสารใบนี้ตรวจสอบให้หน่อยได้ไหมมันไม่ใช่ชื่อหนูนะคะ
อืม
เขาก็เลยเอาเอกสารในเล่มชมพูมาเปิดดูแล้วเขาก็เลยบอกว่าอ้าวมันผิดจริงๆด้วยไม่รู้ว่าผิดได้ยังไงเขาก็ดึงใบนี้ทิ้งไปเลย
ค่ะ อืม
ดึงใบที่ผิดอะทิ้งไปแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่อะค่ะปริ้นใบใหม่ให้หนูแล้วก็แนบเล่มชมพูแล้วก็พับกลับมาให้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม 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 อืม
หนูก็เลยเปิด
ทั้งที่เราโดนเจาะไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ไม่มีใครแบบว่าขอโทษหนูเลยก็คือปริ้นให้ใหม่แล้วก็ให้หนูกลับบ้านหนูก็เลยเปิดดูเลยนะตอนนั้นเลยว่า
อืม
ผลหนูจริงๆอ่ะมัน1:3,900มันไม่มีอัตราเสี่ยงเลย
อืม
ถ้าในการเจาะน้ำคร่ำอ่ะเท่าที่หนูดูมาคือมันต้องต่ำกว่า250ถึงต้องเจาะหนูก็เลยเถียงกับพยาบาลแบบ
อืม
ชี้แจงเขาไปหน้าเคาน์เตอร์แบบนี้เลยเขาก็เลยบอกว่า
อืม
เจาะไว้นั่นแหละค่ะดีแล้วจะได้ชัวร์ค่ะคุณแม่ หนูก็เลยบอกเขาว่าแต่ตอนนี้หนูอ่ะมีน้ำคร่ำรั่วมีน้ำไหลตลอดเลยไม่รู้ว่าลูกหนูจะเป็นยังไงบ้าง
อืม อืม
หนูขอพบคุณหมอได้ไหม
อืม
คุณหมอที่เจาะหนูอยากรู้ว่าทำไมเขาถึงแบบ เจาะตรวจเอกสารผิดคนเขาก็เลยบอกว่าคุณหมอไม่เข้าวันนี้ถ้าหนูอยากตรวจก็คือให้ตรวจกับหมอประจำวันได้หนูก็เลยรอคิวแล้วก็รอตรวจ
อืม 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 ค่ะ
พอหมอเรียกเข้าห้องไปเขาก็ซาวท้องหนูปกติ
อืม
แล้วคุณหมอก็แจ้งว่าหนูมีถุงน้ำคร่ำรั่วจริงๆ
อืม
แล้วหนูก็เลยถามว่าหนูจะทำยังไงได้บ้างลูกหนูจะเป็นอะไรไหมเขาก็เลยบอกว่าก็ได้แต่เฝ้ารอภาวนาให้รูนั้นน่ะเล็กลง
อืม
แล้วก็นัดติดตามกันมาเรื่อย
อืม หมายถึงว่าน้ำคร่ำเนี่ยรูมันใหญ่เหรอ
ๆรูรั่วนั้นนะคะใช่
มันเลยรั่ว
ใช่ค่ะ
เขาเจาะแล้วมันรั่วใช่ไหม
เขาเจาะแล้วถุงรั่วค่ะ
อืม
แล้วทีนี้หนูก็ปวดท้องมาก หนูก็กลับบ้านไปเพราะว่าเขาไม่ได้ให้แอดมิดหรืออะไรนะคะแล้วก็ไม่ได้ชี้แจงอะไรเพิ่มเติม
อืม
แล้วก็ทำนัดใหม่ให้มาเจอคุณหมอที่เจาะในวัน
อืม
อังคารที่10 ตุลา
อืมอืม
แล้วพอหนูเดินทางกลับบ้าน
ค่ะ
ทางที่บ้านนะคะเขาก็เลยตัดสินใจกันว่าให้หนูว่าเปลี่ยนโรงพยาบาล
ค่ะ
แล้วก็ไปตรวจดูลูกในท้องว่าลูกในท้องหนูตอนนี้เป็นยังไงบ้างเพราะว่าถ้าน้ำคร่ำรั่ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอกาสที่จะแท้งอะมันสูงนะ
อืม
แล้วหมอเขาไม่ได้ชี้แจงอะไรเลย
อืมอืม
วันรุ่งขึ้นวันที่6 ตุลาค่ะหนูก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนโรงพยาบาล
ค่ะ อืม
ไปโรงพยาบาลรัฐเหมือนกัน
อืม
ก็คือไปแบบเสียเงินเองเลยอันนี้ไม่ใช้สิทธิ์อะไรเลยก็ไปเดินทางไปเปลี่ยนโรงพยาบาลวันที่6 ตุลา
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
จนหมอเรียกคิวตรวจหนูก็มีการอัลตราซาวด์ท้องดูถุงน้ำคร่ำถุงครรภ์เด็ก
อืม อืม อืม
สรุปว่าคุณหมอแจ้งว่าถุงน้ำคร่ำอ่ะมันรั่วจนน้ำคร่ำอ่ะหมดแล้ว
อืม
เหลือน้อยมากแล้วก็ให้หนูทำใจให้หนูโฟกัสกับณวันนี้ก่อนคือโอกาสที่ลูกหนูจะรอดอ่ะ น้อยมากถ้าเคสเนี้ยรอดก็คือหมอแจ้งเลยว่าเป็นปาฏิหาริย์สำหรับหมอ
อืม
เขาก็รีบให้หนูอะค่ะแอดมิดเข้าโรงพยาบาลนอนโรงพยาบาลนะคืนนั้นเลยวันนั้นเลย
อืมอืม
แล้วก็ให้หนูรับยาฆ่าเชื้อโดยด่วนเพราะว่ารูรั่วเนี้ยมันรั่วน้ำคร่ำเยอะเขากลัวว่าหนูติดเชื้อแล้วจะเป็นอะไรแบบกระทันหัน
อืม อืมอืม
แล้วหนูก็เลยบอกหมอว่าหนูขอนอนดูอาการก่อนได้ไหมหนูยังตัดสินใจเรื่องแบบเรื่องน้องไม่ได้ที่อาการน้องแย่ลง
ค่ะ อืม
หนูก็นอนโรงพยาบาลอยู่อีก2 คืนจนเช้าวันจันทร์
อืม อืม
คุณหมอก็ให้ไปซาวดูเด็กในท้องว่าตอนนี้น้องเป็นยังไงบ้าง
อืมอืม
สรุปว่าผลอัลตราซาวด์มาน้องน้ำคร่ำก็ไม่เหลือเลยหนูพยายามจะดื่มน้ำให้เยอะแล้วก็ได้รับน้ำเกลือหนูก็คิดว่าถ้าดื่มน้ำเยอะน้ำคร่ำจะออกมาโดยการที่หนูกินน้ำเด็กฉี่แล้วน้ำออกมาก็คือ
อืม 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 อืม
น้ำคร่ำออกค่ะแต่ก็รั่วออกหมดจน
อืม
ปริมาณน้ำคร่ำเหลือแค่1 เซนติเมตรคือน้อยมาก
อืม อืม
แล้วหัวลูกหนูจากวันศุกร์ที่หนูซาวดูคือหัวลูกหนูกลมมาก
อืม อืม
แต่วันจันทร์คือน้องหัวเป็นวงรีแล้วแล้วแขนนะคะติดลำตัวเพราะว่าน้องไม่สามารถขยับแล้วก็หายใจในท้องได้เพราะว่าน้องต้องอาศัยน้ำคร่ำในการขยับตัวแล้วก็หายใจ
อืม อืม
หมอเขาก็เลยเริ่มบอกว่าน้องอะแย่แล้วก็เลยให้หนูตัดสินใจว่าจะทำยังไงแต่ถ้าหมอแนะนำก็คือควรยุติ
อืม
เพราะว่าใช่ถ้าไม่ยุติอะจะแย่ทั้งแม่แล้วก็ลูก
กันตั้งอืม อืม
เพราะว่าหนูรอจนน้อง น้องหยุดหายใจไปเองไม่ได้อะค่ะจนเพราะว่าตอนนั้นน่ะน้องยังหัวใจเต้นอยู่ทุกวัน
สุดท้าย สุดท้าย
ถ้ารอน้องหัวใจหยุดเต้นอะมันใช้เวลาประมาณ2
อืม
สัปดาห์แล้วร่างกายหนูจะไม่ไหว
อืมค่ะ
ณคืนนั้นค่าเลือดหนูก็เริ่มขึ้นเหมือนหนูเริ่มติดเชื้อค่ะ
อืม
หมอเขาก็ตัดสินใจให้หนูแยกห้องไปอยู่ในห้องปลอดเชื้อ
อืม
หนูก็เลยตัดสินใจยุติ เด็กในท้องลง
ค่ะค่ะ
แล้วก็ทำการคลอดน้องออกในวันถัดไปค่ะ
ค่ะ ค่ะวันที่11 12
วันที่10ค่ะคลอดเด็กวันที่10
10 อืม
น้องก็เลยแบบออกมาแล้วก็เสียชีวิตในวันที่10 ตุลาคม
อืม ค่ะค่ะนั่นก็อีกโรงพยาบาลหนึ่งนะ
ใช่ค่ะในโรงพยาบาลใหม่
แล้วหลังจากนั้น เราก็
หลังจากที่หนูออกจากโรงพยาบาล ที่หนูรักษาไปอะค่ะ
ค่ะ
วันรุ่งขึ้นหนูก็กลับไปติดต่อโรงพยาบาลแรกที่เขารักษาแล้วก็ฝากท้อง
ค่ะ ค่ะ
คุณหมอเหมือนมีตัวแทนโรงพยาบาลแล้วก็คุณหมอหัวหน้าภาคสูติอะค่ะเขารับเรื่องไว้แล้วก็นัดไปคุยกันในวันที่17ตุลา
ค่ะ ค่ะ อืม
วันที่17ตุลาเขาก็นัดหนูเข้าไปโรงพยาบาลนะคะแล้วก็เหมือนแค่รับฟังปัญหา
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็บอกแค่ว่าเดี๋ยวเขาจะโยกย้ายพนักงาน ที่ทำจุดเนี้ยเพราะว่าพนักงานคนนี้ไม่มีความรอบคอบ
อืม
แค่นั้นนะคะ
อืม
โดยที่ไม่ได้มีการให้หมอมากล่าวคำขอโทษหรือว่าชี้แจงอะไรเพิ่มเติมในการที่ ผลสลับกันขนาดนี้เลยแล้วเขาก็บอกแค่ว่าเขาจะเอาเคสหนูไปเป็น
อืม
case study ในการที่จะต้องเรียกและทวนชื่อคนไข้ทุกคน
อืม โอเคค่ะ
คำตอบของโรงพยาบาลนี้ให้หนูแค่นั้น
ค่ะเดี๋ยวก็จะต้องการก็มาที่มูลนิธินะ
ใช่ค่ะหนูก็เลยติดต่อมูลนิธิมาให้ช่วยแบบว่า ให้ช่วยแบบขอความเป็นธรรมกับครอบครัวหนูกับหนูกับลูกอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ คือเคสเนี้ยนะเท่าที่ฟังดูนะ งั้นก่อนก็แสดงความเสียใจนะกับครอบครัวด้วยนะที่สูญเสียน้องซึ่งเรามีลูกคนหนึ่งแล้วนะ
ใช่ค่ะคันนี้เป็นคันที่สองค่ะ
น่ารักนะถูกเพื่อน คนที่สองซึ่งเราทราบแล้วใช่ไหมเป็นผู้หญิงผู้ชายใช่ไหม
ทราบแล้วค่ะเป็นผู้หญิงค่ะ
ทราบแล้วใช่ไหมเป็นผู้หญิงนะ
น้องเป็นผู้หญิงใช่
ซึ่งตรงนี้เราก็รู้สึกเสียใจด้วยนะแต่จริงๆโรงพยาบาลนี้ก็เป็นโรงพยาบาลใหญ่นะ ก็ยังตกใจเหมือนกันว่าไม่น่าจะมีเหตุการณ์ เช่นเนี้ยเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ สิ่งที่เท่าที่ คุณพูดมาเมื่อกล่าวเมื่อสักครู่เนี้ยก็เหมือนกับว่าเป็นลักษณะที่ว่า ข้อผิดพลาดนะก็คือการไม่เรียกชื่อนะ ปกติเนี่ยเราเวลาเราไปโรงพยาบาลเนี่ยตอนเนี้ย เขาจะเรียกถามเรียกชื่อเลยชื่อนามสกุลนะแม้แต่ไปรับยาก็คุณชื่อนี้จริงไหมคุณนามสกุลนี้จริงไหมถูกต้องไหมวันเดือนปีเกิดด้วยนะไม่ใช่ชื่อนามสกุลอย่างเดียวนะ เขาต้องเรียกทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นหมายเลขคิวอะไรเงี้ย มันก็จะมีปัญหาแน่นอนนะมันสามารถที่จะพลาดกันได้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้คงจะเป็นเรื่องหลักเลยนะของโรงพยาบาลที่จะต้อง ถ้ามันเป็นจริงอย่างเงี้ยนะตาม เอกสารที่ยื่นให้ก็เราก็ถ่ายเอาไว้ใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้หนูถ่ายรูปไว้
เราถ่ายก่อนที่จะไปให้เขาใช่ไหม
ตอนที่จะเจอตอนเจอก็ถ่ายไว้เลยค่ะ
เราก็มีหลักฐานตรงนี้นะที่เป็นชื่อของคนอื่นด้วยนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นข้อผิดพลาดที่มันไม่น่าจะผิดพลาด แล้วมันก็ทำให้เราลูกเราในครรภ์ต้องเสียชีวิตด้วยนะคะเพราะฉะนั้น อันนี้นะฉันก็ดูนิดหนึ่งนะว่าเป็น <coughs> ของเดี๋ยวนะแป๊บนึง <coughs> โรงพยาบาลแห่งเนี้ยนะก็เป็นโรงพยาบาลสังกัด สำนักงานแพทย์ของกรุงเทพมหานครนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะประสานกับท่านผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์นะแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลองดูซิ ทางสำนัก สังกัด สำนักการแพทย์เนี่ยนะคะ เพื่อที่จะให้ ตรวจสอบนะข้อเท็จจริงว่ามันเป็นยังไงนะแล้วก็ ต้องมีการปรับปรุงแก้ไขรับผิดชอบนะในสิ่งที่ ผิดพลาดนะคะกับครอบครัวของคุณนะคะนะ เดี๋ยวพูดหนึ่งนะจะติดต่อไปนะคะแล้วก็ค่ะตรงนี้ก็ไม่จริงๆก็ไม่อยากที่จะให้ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวใดทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะแล้วมันไม่ควรจะเกิดขึ้นจริงๆนะถ้าแต่เราเนี่ยตอนหลังๆนี่เราสังเกตว่าเวลาเราไปโรงพยาบาลเนี่ย โรงพยาบาลเอกชนน่ะเขาจะ ให้ความสำคัญมากนะในเรื่องนี้เขาจะถามชื่ออะไรคะนามสกุลอะไรก็ต้องเรียกไปรับยาหรือจะเข้าไปหาหมอหรือจะอะไรเงี้ยนะหรือจะมีแม้แต่ ติดเนี่ย ติดชื่อเอาไว้ข้อมือเนี่ยนะการผ่าตัดผิดการอะไรผิดเนี่ยมันต้องติดเอาไว้เลยนะเข้าห้องผิดอะไรเงี้ยมันไม่ได้เขาก็ต้องตรวจดูก่อนมันคงจะมีที่แล้วมาในอดีตเนี่ยนะมีการผิดพลาดเยอะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่นั้นคิดว่า โรงพยาบาลทุกแห่งเนี่ย เห็นเขาบอกว่าถ้าเผื่อเขาเรียกชื่อแล้วมันจะยังไงเห็นบอก
เขาบอกว่า บุค คนไข้ของเขาโรงพยาบาลเขาอะเยอะมากทำให้เจ้าหน้าที่บุคลากรเขาอะแบบไม่ได้เรียกชื่อ เพราะว่าคนไข้เยอะเลยไม่มีเวลาเรียกชื่อค่ะ
อย่างเงี้ยมันไม่ได้ไงถ้าคนไข้เยอะแล้วไม่มีเวลาเรียกชื่อแล้วมันก็ผิดพลาดไปอย่างนี้ใช่ไหมฮะเพราะนั้น อย่างไรก็ตามเนี่ยคนไข้มีความสำคัญอย่างยิ่งนะที่เราถ้าเราผิดพลาดไปแล้วเรากลับมา มันสายเกินไปแล้วนะเพราะฉะนั้นการที่ สิ่งที่สำคัญก็คือการเรียกชื่อคนไข้ชื่อนามสกุลที่ถูกต้องนะและใบเนี่ยก็ต้องให้ชัดเจนว่าคุณชื่อนี้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ยจริงไหมอายุเท่านี้นะอะไรต่างๆนี่คือเรื่องที่สำคัญมากนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็คงจะต้องประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ในฐานะที่สังกัดในกรุงเทพมหานครก็จะประสานกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะท่านผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์เพื่อที่จะให้ดำเนินการนะคะ ตรวจสอบข้อเท็จจริงนะมันเหตุการณ์มันเป็นยังไงให้มีมาตรการแก้ไข นะคะชัดเจนนะคะแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวของคุณด้วยนะคะ อันนี้ก็ลายหนึ่งนะ อันนี้ลายที่สองนะ
เดี๋ยว
เอารายแรกออกก่อน
เดี๋ยวสลับกันนะครับ
สลับ
ไปนั่งนู้นน้องมาตรงนี้